เป็นเจ้าของธุรกิจนี้เหนื่อยนะ เป็น CEO นี่เหนื่อยนะ บางทีเหมือนว่าไม่มีใครเข้าใจเรา คุณเคยคิดแบบนี้ไหม คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหม ผมรู้สึกแบบนี้ประจำ วันนี้ในวิดีโอนี้ผมจะเฉลยว่ามันเรื่องปกติมาก ที่ผมสร้างธุรกิจมามีลูกค้าจาก 19 ประเทศอะเราทำยังไง เราคิดแบบไหน เราเผชิญหน้าปัญหาเราแก้ยังไง เราจะเฉลยหมดในวิดีโอนี้ แล้วเวลาเราคุยไปเรื่อยๆ ถ้าคุณมีคำถามก็ถามมาเรื่อยๆนะ ตอนนี้ผมอยู่ออสเตรเลียในออฟฟิศผมก็เลยอยากจะให้คุณแบบที่เราเคยคิดมาแบบนี้จะได้ถ้าคุณมี feeling ว่าเออว่าธุรกิจมันไม่มีใครเข้าใจเรา ทีมก็ไม่เข้าใจเรา เราไม่รู้จะไปหาทีมมาจากไหน ปัญหาเรื่องจ่ายค่าคอมเราจะทำยังไง เราอยากจะเติบโต เฮ้ย เราอยากจะไปเร็วกว่านี้มันทำได้ไง เราจะเฉลยในวิดีโอนี้นะ มาเรามาเริ่มกันนะ เราย้ายมาออสเตรเลียก็ประมาณ 20 ปีแล้ว ก่อนนั้นผมอยู่เมืองไทย เกิดที่เมืองไทย เติบโตที่เมืองไทย จบ ABAC มาปี 97อะคศ97อะผมยังอยู่ ABAC แล้วช่วงนั้นเป็นต้มยำกุ้งพอดี แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ผมเขามีกิจการที่เมืองไทยใช่ไหมมันก็ตกไปเยอะเลย แล้วผมก็พึ่งพาพ่อแม่ผมอยู่ช่วงนั้น แล้วผมก็บอกว่าไม่เอาเราอยากจะสร้างตัวตน เราก็ย้ายมาออสเตรเลียมาเรียนโทด้าน IT แล้วผมก็กลับไปเมืองไทยไปทำงานที่เมืองไทย แต่ปีคศ 2006อะผมย้ายมาก็ 20 ปีแล้ว เรามาทำด้าน IT เราโตไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าประมาณ 7-8 ปีที่แล้วอะผมบอกว่าเราอยากจะสร้างกิจการตัวเองใช่ไหมแต่ตอนนี้เราก็กลัวมากว่าเราจะสร้างได้เหรอเราจะทำได้เหรอแล้วเลยเราก็คิดว่าในใจว่าเอ๊ะเราต้องทำได้ไง ทักษะแรกที่ผมไปเรียนนะ เราไปเรียนว่าเราต้องปิดการขายให้ได้ เราต้องเก่งที่สุดในการขาย ถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจอะแล้วเราปิดยอดไม่ได้อะลูกค้าไม่ให้เราเงินอะเราไม่มีธุรกิจ เราก็ทำ job อยู่ตอนนั้น แล้วเราก็ไปเรียนปิดการขายด้วย เราเป็นเซลล์ไงให้คนอื่น เขาส่ง lead มาให้เราใช่ไหมเขาส่งลูกค้า เราปิดการขายผ่านโทรศัพท์นะเขาส่ง lead มาจากอเมริกาบ้างจากเอเชียบ้างจากยุโรปบ้าง ผมอยู่ที่ออสเตรเลียเราก็ปิดยอด แล้วภายใน 12 เดือนเนี่ยผมปิดยอดได้ 40 ล้าน อันนี้พาร์ทไทม์นะ ผมทำงานประจำด้วยแล้วก็ทำตรงนี้ด้วย เรามีทักษะกำลังใจมันมากขึ้น เราก็เลยสร้างธุรกิจ เอาคอมมิชชั่นจากตรงนั้นมาสร้างธุรกิจ แต่บทเรียนแรกที่เราได้อะเวลาเราจะเริ่มอะไรใหม่ๆอะมันน่ากลัวมาก เหมือนว่าเราจะทำไม่ได้ แต่เราทำไปเรื่อยๆใช่ไหมกำลังใจมันมากขึ้น เลยวันนี้เราใช้ประสบการณ์แบบนั้นเลย แล้วก็ feeling แบบนั้นน่ะในธุรกิจผมด้วย ตอนนี้ผมก็มีธุรกิจมาแล้ว 7-8 ปีใช่ไหมแล้วเราก็มีลูกค้าจาก 19 ประเทศ เมืองไทยเป็นประเทศที่ 19 แล้วก็เวลาเราทำใหม่ๆ เราก็กลัว ถึงวันนี้เรายังกลัวเลย เวลาเราจะเติบโตไปขั้นตอนใหม่อะเราก็มีความกลัว แต่ว่าเราคิดในใจว่าเฮ้ยเราเคยเผชิญหน้าแบบนี้มาแล้ว แทนที่เรากลัวใช่ไหมเรามาคิดว่าเฮ้ยถ้าเราทำได้อะมันเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้โอ้โหสุดยอดมาก เราคิดแต่นึกภาพว่าสิ่งดีๆ แล้วมันมีแรงบันดาลใจขึ้นมา เลยวันนี้ที่ผมอยากจะแชร์กับคุณนะในธุรกิจคุณ ถ้าวันนี้คุณอยากจะโตอีกใช่ไหมจะมีความกลัว 100%บางทีอะทีมมันลาออก เราคิดว่าเอ้ยไม่รู้ว่าเราจะทำได้เหรอเราต้องจ้างคนใหม่มา ไม่รู้เขาจะทำได้เหรอมันมีความกลัวนี้หมดตลอดเวลา 100%แต่ว่าแทนที่เราคิดเรื่องความกลัว เราคิดแบบนี้สิเฮ้ยถ้ามันเกิดขึ้นได้จริงอะมันจะเป็นผลลัพธ์แบบไหน จะได้ยอดแบบไหน จะกิจการจะโตแบบไหน ลูกค้าจะมาแบบไหน ทีมเราจะสุดยอดแค่ไหน ผมคิดแบบนี้ เวลาเราคิดแบบนี้เราจะโตเลยเราอยากให้คุณคิดแบบนี้ด้วย เวลานี้เวลาคุณคิดว่าเศรษฐกิจไม่ดีใช่ไหมเอาความคิดแบบนี้แทนที่เราคิดว่าเฮ้ยเศรษฐกิจไม่ดีทำไม่ได้ เรามาคิดสิว่าเราจะทำอะไรได้บ้างเพื่อโต เห็นภาพไหมถึงวันนี้ผมยังคิดแบบนั้นเลย 2. บางทีอ่ะเราไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาใคร ไม่รู้จะไปถามใคร บางทีเรามีเพื่อนฝูงเราอ่ะเราไปถามเขาแต่เพื่อนฝูงอ่ะเขาไม่เข้าใจเรา เพราะเขาทำงานประจำหรือว่าเขาทำบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่เหมือนเรา เราก็เลยงงว่าเราจะไปหาใคร เลยเรามีอาจารย์ไม่ได้แค่เป็นโค้ชนะแต่เราเรียกว่าเป็น mentor mentor แปลว่าอะไรครับ mentor แปลว่าเขาเคยทำสิ่งที่เราอยากจะทำอ่ะเขาเคยทำมาแล้ว 2. เขามีผลลัพธ์ที่เราอยากได้อ่ะเขามีผลลัพธ์แล้ว แล้ว3อ่ะเขามีความสามารถถ่ายทอดวิชาให้เรา อันนี้เราเรียกว่า mentor โค้ชใช่ไหมโค้ชอาจจะไม่มีประสบการณ์ที่เราอยากทำเขาถ่ายทอดวิชาเราได้เขาช่วยเราได้ แต่ว่าเขาไม่สามารถตอบเราจากประสบการณ์ได้ เลยผมไปหา mentor เลยวันนี้เวลาผมมีปัญหาเรื่องธุรกิจเมื่อไหร่ผมจะไปหาคนที่เคยทำมาแล้ว แชร์เราจากประสบการณ์ ไม่ได้แชร์เราจากทฤษฎี ไม่ได้เป็นแค่โค้ชแต่เป็น mentor เลยวันนี้เวลาผมอบรมคน เวลาผมอบรมทีมเราเวลาผมสอนลูกศิษย์เราเวลาผม consult เรามาจากประสบการณ์อย่างเดียว เลยวันนี้เวลาทีมเรามีปัญหาเราแก้ได้ทันทีเลย เพราะว่าอะไรครับเราเคยทำมาแล้ว เลยจากวันนี้ผมอยากจะให้คุณดู เวลาคุณติดเมื่อไหร่คุณรู้สึกเหงาใช่ไหมคุณไปหา mentor เลย คุณถาม mentor คุยกับเขา1ต่อ1เยอะๆๆๆๆใช่ไหมเรื่องธุรกิจคุณ แล้วคุณจะไล่ไอเดีย บางทีอ่ะเราคุยกันครั้งเดียวได้ไอเดียหนึ่งครั้งเนี้ยเราไปได้ยาวเลย 6 เดือน แค่นี้ก็พอ เลยถ้าวันนี้อ่ะคุณมีธุรกิจพรีเมียม แล้วคุณติดอยู่ในด้านว่าเฮ้ยข้อเสนอทำยังไง ลูกค้ามันแข่งกับราคาไม่รู้จะทำยังไง ก็ทักมาเรามาคุยกันได้ไม่มีปัญหา ผมช่วยคุณได้ฝั่งนี้ ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาในไลน์แต่ว่าสำคัญมากทุกคนในโลกนี้ที่เป็นเจ้าของธุรกิจเขาต้องการอีกคนหนึ่งอ่ะที่คุยกับเขาที่เข้าใจเขาได้ใช่ไหมผมเชื่อในด้านนี้ แล้วตลอดเวลาผมทำนี้มา เลยถ้าวันนี้ผมไม่รู้จะเอ้ยเราจะทำยังไงผมก็ไปถาม mentor ผมก็ไปถามอาจารย์ผม ผมปรึกษาคนที่เคยทำมาแล้ว บางทีผมปรึกษาพ่อผมด้วย เขามีประสบการณ์ 50-60 ปีในด้านธุรกิจอย่างเดียวเลยอะใช่ไหมผมก็ปรึกษาเขา เราก็ปรึกษา mentor แต่ว่าเราจะปรึกษาคนที่เคยทำมาแล้ว เราไม่ปรึกษาคนที่มาจากทฤษฎี อันนี้จำไว้เลยนะครับ คนที่เป็นโค้ชอย่างเดียวอะบางคนเขามาจากประสบการณ์ดี แต่ว่าเราต้องดูด้วยนะเขามาจากทฤษฎีไหม ถ้ามาจากทฤษฎีอย่างเดียวอะไม่ได้ มันจะทำให้เราเหมือนว่ามันจะ work จริงเหรอนี่คือ 2 3 บางทีอะเราไม่รู้ว่าเราจะไปจ้างทีมอะที่ดีๆอะมาจากไหน ผมจะบอกให้เลยทีมอะมันหายาก คนดีๆ มันหายาก เลยเทคนิคที่ผมใช้ใช่ไหมผมจะเลือกคนหนึ่งมา ตรงกับวัฒนธรรมบริษัทเรา วัฒนธรรมบริษัทถ้าเขาตรงแล้วใช่ไหมผมอ่ะจะลงมือสอนด้วย จะดูแลเขาเป็นพิเศษให้เงินดีด้วย ฝึกเขาทุกอาทิตย์ทุกวันเราคุยกัน วันนี้เวลาผมคุยกับ video editor ผมเวลาผมคุยกับเซลล์ผมคุยทุกวันส่งข้อความในไลน์คุยทางโทรศัพท์ทางซูมบ้างเราช่วยเขาเต็มที่จะได้เขากับเราอ่ะมันเข้ากันได้ วัฒนธรรมเข้ากันได้ เราสอนงานเขา เวลาเราสอนงานเขาแล้วเราบอกทำตามนี้ เวลาเขาทำผิดเราก็แก้ตามงาน เราไม่ได้โทษเขา เราโทษขบวนการ เรามาแก้ขบวนการ ตอนนี้ทำไปแบบนี้ใช่ไหมมันเริ่มเข้ากันแล้ว ตอนนี้ทีมผมอ่ะบางคนก็อยู่กับผมมา 2 ปี บางคนก็มาใหม่ๆ จะครบปีแล้ว แต่เรา co กันได้เราเข้าใจกันได้ เลยแบบนี้ผมอยากจะให้คุณดูด้วย บางทีอ่ะทีมที่คุณมีอ่ะทีมเก่าๆอ่ะที่เขามีมันอาจจะไม่ได้เป็นทีมที่จะพาคุณไปต่อไปนะ ผมคิดแบบนี้ไงทีมที่พาเรามาจุดนี้อาจจะไม่ได้เป็นทีมที่พาเราไปจุดต่อไปก็ได้ คุณก็ต้องดูทีมคุณน่ะเข้ากับวัฒนธรรมคุณหรือเปล่า เข้ากับ core value คุณหรือเปล่า เข้ากับค่านิยมบริษัทคุณหรือเปล่า เราคิดแบบนี้เวลาเราคิดแบบนี้ใช่ไหมเราเห็นว่าอ๋อคนเนี้ยมันตอนแรกมันใช่ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ เราก็ปรับสอนก่อน ถ้าสอนได้ก็โอเค ถ้าสอนไม่ได้ก็หาคนใหม่ เลยจากวันนี้อย่าเพิ่งโทษทีมนะ ดูขบวนการ ดูค่านิยม ดู core value คุณก่อน แล้วเวลาผมดูเรื่องแบบนี้ใช่ไหมมันเริ่มสบายใจมากขึ้น ที่4ผมอยากจะเน้นสำคัญว่า คือว่ามันจะมีปัญหาตลอดเวลา มันจะไม่มีธุรกิจไหนที่จะ smooth ตลอดเวลา เพราะว่าถ้าเรา smooth มาก แปลว่าเราไม่โต ถ้าเราไม่โต มันก็ smooth มันน่าเบื่อ เห็นภาพไหมคุณดูสิ เวลาคุณไปที่โรงพยาบาลอ่ะ เวลาเข้าวัดเนี่ยหัวใจเต้น ถ้ามันเส้นปื๊ดแบบเดียวเส้นแบบตายแล้วใช่ไหม <laughs> ถ้ามัน smooth เกินไปมันตาย มันต้องมีการขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ถือว่าเอ้ยคนนี้มันยังหายมีลมหายใจอยู่ ธุรกิจก็เหมือนกัน ธุรกิจมันก็ต้องมีขึ้นลงขึ้นลงบ้างใช่ไหมมันต้องมีปัญหาเวลามันลงเราแก้ว่าเฮ้ยเราจะให้มันขึ้นยังไง เวลามันขึ้นอ่ะเราจะดูที่มันจะขึ้นอีกได้ไง มัน smooth อย่างเดียวไม่ได้ เลยวันนี้ถ้าคุณคิดว่าเอ้ยมันทุกอย่างต้อง smooth อ่ะมันไม่ใช่ธุรกิจ ผมคิดแบบนี้ เลยผมก็แชร์ตรงนี้ว่าถ้าเราคิดแบบนี้ได้ว่าปัญหามันมีขึ้นลงขึ้นลงตลอด เราคิดแบบนี้ปั๊บเราเห็นลูกค้าเราลูกค้าเราก็มีปัญหาแปลว่าเป็นโอกาสเราเราช่วยเขาแก้ปัญหา เวลาเราแก้ปัญหาเขาได้แล้วมันจะมีปัญหาอีกอันหนึ่งมา เราก็แก้ปัญหาที่ 2 เราก็แก้ปัญหาที่ 3 แก้ไปเรื่อยๆเขาก็โตเราก็โตเห็นภาพไหมเราคิดแบบนี้ เลยใช่เวลาเราเป็นเจ้าของธุรกิจอะลูกค้าเราอะบางทีอาจไม่เข้าใจเราทีมเรามันจะไม่เข้าใจ เพราะว่าเรากำลังโตเร็วมาก คุณวาดแบบนี้สิวาดกราฟนะมีเส้นแบบนี้นะเห็นภาพไหมมีเส้นแบบนี้ เราโตเร็วมากใช่ไหมแต่ทีมเราอะมันโตไม่เท่าเรา คุณดูสิเส้นนี้กับเส้นนี้อะระหว่างนี้อะเราเรียกว่า gap เห็นภาพไหมไอ้ gap เนี่ยมันหมายความว่าเราโตแล้วทีมเราไม่โตเห็นไหมเขาไม่คิดเหมือนเราแล้ว เลยเราอ่ะบางทีอ่ะต้องพามาหาทีมและให้ทีมอ่ะมันโตมาถึงเราได้ เวลาเราทำแบบนี้ได้อ่ะมันจะเข้ากันอีกแล้วทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้น แล้วเราอ่ะจะเห็นว่าเออว่ะเราก็เป็นผู้นำที่ดีธุรกิจที่ดี เราคิดแบบนี้ เลยตอนนี้เวลาเราเอามาใช้เจ้าของธุรกิจที่ผมช่วยที่เมืองไทยเนี่ย80 ล้านบาทเขาทำยอดให้ตัวเองได้นะภายใน 6 เดือน เวลาเขาทำยอดได้ภายใน 6 เดือนอ่ะเขาก็ happy เราก็ happy ทุกอย่างอยู่บน YouTube คุณไปดูได้เลย เลยถ้าคุณอยากจะปรึกษาหรือว่าอยากจะดูว่าเราจะเพิ่มยอดให้ธุรกิจคุณได้ยังไง อยากจะให้ผมวางแผนเรื่องการสร้างทีมการตลาดการเติบโต เซลล์ทักมาเลย เดี๋ยวผมจะวางแผนให้คุณด้วยนะ ขอให้คุณโชคดีนะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ธุรกิจมันมีขึ้นลงขึ้นลง จากวันนี้คุณดูได้เลยว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวแล้ว เราอยู่ด้วยกัน เราพึ่งพา each other นะ พึ่งพาซึ่งกันและกัน แล้วเราโตไปด้วยกัน ขอให้คุณโชคดีครับ ผมชื่อ DevSethi ครับสวัสดีครับ